ความสำเร็จของนักเรียนหนึ่งคนไม่ได้เกิดจากการสอนสั่งของครูเพียงคนเดียว แต่เกิดจากการหล่อหลอมดวงใจของครูหลายคน ที่คอยอบรมให้เด็กๆเกิดความรู้ในทักษะที่หลากหลาย ไม่ว่าเด็กๆจะอยู่มุมไหนของประเทศไทย ด้วยหัวใจต่อความศรัทธาอันแรงกล้าของความเป็นครู ที่ต้องแสวงหาองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเทคโนโลยี มาเป็นแรงผลักดันให้นักเรียนเกิดการรับรู้ทั้งแนวคิดสติปัญญานำพาให้เด็กไทย มุ่งสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จอย่างเท่าเทียมกัน และตอนนี้พร้อมแล้วที่ครูทุกคนจะร่วมการประสานพลังแห่งการขับเคลื่อนการศึกษาไทยอย่างมีพลวัต เพราะพลังครูไทยคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา สำนักงานเลขาธิการ khurusapha